สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องไปโรงเรียน ก่อนอื่นเลย เรามาอ่านรู้จักคำนำเรื่องกันนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง เข้า ขอ เอา เขา ไม้โท เข้า หิ้ว หอ อิ วอ หิว ไม้โท หิ้ว เรียน รอ เอีย นอ เรียน ปิ่นโต ปอ อิ นอ ปิน ไม้เอก ปิ่น ตอ โอ โต ปิ่นโต กระเป๋า กอ รอ อะ กระ ปอ เอา เปา ไม้จัตวา เป๋า กระเป๋า โรงเรียน รอ โอ งอ โรง รอ เอีย นอ เรียน โรงเรียน หน้า หอ นอ อา หนา ไม้โท หน้า หนังสือ หอ นอ อะ งอ หนัง สอ อือ สือ หนังสือ โบกมือ บอ โอ กอ โบก มอ อือ มือ โบกมือ ต่อ ตอ อ ตอ ไม้เอก ต่อ น้อย นอ อ ยอ น้อย ไม้โท น้อย ส่งเสียง สอ โอ งอ สง ไม้เอก ส่ง สอ เอีย งอ เสียง ส่งเสียง เอิกเอิก อ เออ กอ เอิก ไม้ตี เอิก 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 พอเราอ่านรู้จักคำนำเรื่องไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปทำพาทีกันนะคะเด็กๆ พาทีหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ เราจะทำหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง และเจ็ดสิบสาม เรามาดูหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดกันก่อนนะคะ หน้าเจ็ดสิบเอ็ดเขาบอกว่า แบบฝึกหัดที่ห้า ข้อที่หนึ่งใหญ่นะคะ เขาบอกว่าโยงเส้นจับคู่คำกับภาพ โยงเส้นจับคู่คำกับภาพ เรามาอ่านคำกันก่อนนะคะ เรามาอ่านคำ เขามีคำมาให้ คำที่หนึ่ง คำว่าเรียน รอเอียนอ เรียน คำที่สอง โบกมือ บอโอกอโบก มออือมือ โบกมือ คำที่สาม หนังสือ หอนออะงอ หนัง สออือสือ หนังสือ คำที่สี่ หน้า หอนออา หนา ไม้โทหน้า คำที่ห้า ปิ่นโต ปออิ นอ ปิน ไม้เอกปิ่น ตอโอโต ปิ่นโต คำที่หก คำสุดท้ายนะคะ โรงเรียน รอโอ งอ โรง รอเอีย นอ เรียน โรงเรียน พอเราอ่านจบแล้ว เราก็มาดูนะคะ เราอ่านจบแล้วเราก็มาดู รูปภาพที่หนึ่ง รูปภาพอะไร รูปภาพนี้ นักเรียนคิดว่าเป็นรูปภาพอะไร อ่ะ รูปภาพที่สอง รูปภาพที่สาม รูปภาพที่สี่ รูปภาพที่ห้า รูปภาพที่หก พอเรารู้แล้วว่ารูปภาพเป็นแบบไหน แล้วเราอ่านคำแล้ว เรามาดู คุณครูจะทำข้อหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดให้ดูข้อหนึ่งนะคะ คำแรกคำว่าเรียน อ่ะ เราก็มาดู ใครตรงไหนคือเรียน เรียนหนังสือคือภาพที่เท่าไหร่ คือภาพที่สอง เราก็โยงแบบนี้นะคะ เด็กๆใช้ไม้บรรทัดโยงให้สวยงามนะคะ แล้วเราก็มาดูคำที่สองคำว่าโบกมือ โบกมืออยู่ตรงไหน เราก็โยงไปหาคำว่าโบกมือนะคะ รูปภาพที่โบกมือ โอเคไหมคะ พอทำเสร็จแล้วหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ด เรามาดูต่อหน้าที่เจ็ดสิบสองนะคะ หน้าที่เจ็ดสิบสองข้อสองใหญ่เขาบอกว่า โยงเส้นจับคู่คำ แล้วนำมาเขียนในช่องว่าง โยงเส้นจับคู่คำ แล้วนำมาเขียนในช่องว่าง อ่ะ พอเรา พอเราอ่านหัวข้อเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาดู ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือก่อนนะคะ คำที่หนึ่ง คำว่าโรง รอโองอโรง คำที่สอง ปออินอปินไม่เอกปิน คำที่สาม กรออะกระ คำที่สี่ หอนออะงอหนัง พอเราได้ ฝั่งซ้ายมือแล้ว อ่านฝั่งซ้ายมือจบแล้ว เรามาดูฝั่งขวามือ คำที่หนึ่ง คำว่าโต ตอโอโต คำที่สอง คำว่าเรียน รอเอียนอ เรียน คำที่สาม คำว่า สือ สออือสือ คำที่สี่ คำว่าเป๋า ปอเอาเปา ไม้จัตวาเป๋า อ่ะ พอเราอ่านจบแล้ว เรามาโยงคำ เรามาโยงคำว่า ฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือโยงกันแล้ว ได้คำว่าอะไร เป็นคำว่าอะไรถึงจะมาเติมตรงนี้ได้ อ่า เรามาดู ครูทำให้ดูข้างบนนะคะ คำว่าโรง โรง จะโยงมาฝั่งซ้ายมือ โรงจะได้กับคำว่าอะไร โรงโต โรงเรียน โรงสือ หรือโรงเป๋า ได้แล้วก็คือ โรงเรียนใช่ไหมคะ เราได้คำว่าโรงเรียนมาแล้ว เราก็มาเติมข้างล่าง รูปภาพไหนเป็นรูปโรงเรียน อ่า คือรูปที่หนึ่งใช่ไหมคะ เราก็เขียน โรงเรียนแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว พอเสร็จข้อที่หนึ่งแล้ว ครูทำให้ดูข้อหนึ่งแล้ว นักเรียนก็มาดูคำว่าปินจะปินกับอะไร กระ คำว่าหนัง อ่า นักเรียนก็ไปโยงแล้วก็มาเติมนะคะ อ่า พอเสร็จหน้าที่เจ็ดสิบสองแล้ว มาต่อหน้าที่เจ็ดสิบสามค่ะ หน้าที่เจ็ดสิบสาม เขาบอกว่า ข้อสามใหญ่นะคะ เติมวรรณยุกต์ ไม้เอก และก็ไม้โท และฝึกอ่าน เติมเสร็จแล้ว เติมไม้เอก ไม้โท แล้วเราก็ฝึกอ่านกันด้วยนะคะ อ่ะ นักเรียนก็มาดู อันแรก นักเรียนคิดว่าจะได้คำว่าอะไร มีให้เติมไม้เอก แล้วก็ไม้โท บาง บางข้อ บางคำนะคะ อาจจะเติมแค่ไม้เอก หรือก็ หรือไม่ก็ไม้โทก็ได้นะคะ อ่ะ คุณครูขอทำข้อที่หนึ่งให้ดู คำแรก ครูเติมให้เลยนะคะ ครูคิดว่า กอไอไก่ไม้เอกไก่ จอแอแจไม้โทแจ ได้คำว่าไก่แจ้ นักเรียนก็ใส่ไม้เอกตรง หัวกอไก่ ไม้โทตรง หัวจอจานแบบนี้นะคะ อ่า แบบนี้นะคะ นักเรียนก็มาดูคำต่อไป นักเรียนได้คำว่าอะไร เติมไม้เอกหรือไม้โทหรือว่าไม้เอกทั้งสอง อย่างนี้นะคะ อ่า ครูทำให้ดูข้อหนึ่งแล้ว ต่อไปนักเรียนมาดูข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่เขาบอกว่า เขียนคำที่มีสระอา สระอี สระอู คำที่มีความหมายของสระอา สระอี สระอูนะคะ มีสามสระ เรามาดูสระแรก สระแรกคือสระอา สระอา สระอาเราก็เขียนคำทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อมาแถวที่สอง สระอี สระอี ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปคำสระอูก็หนึ่ง สอง สาม สี่ คำที่มีความหมายนะคะ คำที่มีความหมาย ครูจะทำอย่างละข้อ สระอาหนึ่งข้อ นักเรียนก็ทำอีก สอง สาม สี่ สระอีครูก็ทำให้หนึ่งข้อ สระอูครูก็ทำให้หนึ่งข้อ อ่ะ เรามาดูสระอาก่อนเลย สระอา คำแรกครูได้คำว่า ตา คำว่าตา นักเรียนก็หาอีกสามคำของสระอานะคะ ต่อไป สระอี สระอี ครูได้คำว่า ดี ดี คำว่าดี ดออีดี ต่อไป สระอู ครูได้คำว่า หู หออูหู ครูได้สระอา ได้คำว่า ตา ตออาตา สระอี ครูได้คำว่า ดี สระอู ครูได้คำว่า หู นักเรียนก็หาแต่ละคำที่เป็นของสระอา สระอี และก็สระอู ทำเสร็จแล้วนักเรียนเขียนชื่ออยู่ข้างล่างแบบนี้ก็ได้ค่ะ ข้างล่างหรือจะข้างบนก็ได้ แล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้าในอัลบั้มกลุ่มเรานะคะ นักเรียนอย่าลืมอัดวิดีโอส่งมาให้คุณครูฟังกันด้วยนะคะ อยู่บ้านดูแลตัวเองกันด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ